โอ๊ย ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยกันนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับฉันเอง Dronnizs ลืมชื่อช่อง สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะปีใหม่นี้ได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างเอ่ย โอเคนะคะ ก็ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ก็ขอให้สำเร็จตามเป้าหมายเนาะ แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สิ่งที่ชั่วร้ายนะคะทำให้คุณมีทุกข์ใจนะคะ ก็ขอให้มันทิ้งเอาไว้ในปีก่อนนะคะ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ในปีนี้นั่นเอง มีใครตกโลกปะเนี่ย คุ้นๆ ไอ้ยา ปีนเข้ามาเดี๋ยวโดนดี งั้นลงก่อนดีกว่า เดี๋ยวโดนด่า โอเค โอ๊ย ไม่ได้มีแค่มาสวัสดีปีใหม่หรอก เราจะมาแจ้งข่าวแบบเท่าที่เราเนี่ยจะพยายามอธิบายได้นะคะ เพราะว่าเป็นคนอธิบายไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ก็คือเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราเนี่ยบอกประมาณว่า คลิปหน้าเนี่ย แบบว่าคลิปต่อจากนี้เนี่ย มันจะเป็นคลิปแนวเกี่ยวกับเล่าเรื่องในชีวิตในโรงเรียนใช่ไหม ซึ่งเราคิดว่าถ้าเล่าแบบเป็นประสบการณ์ของเราเนี่ย มันจะไม่ค่อยมันนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะคะ ซึ่งเราก็เลยคิดว่าทำเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนกับว่าหนัง อารมณ์เหมือนละครไง ละครแบบเป็นตอนๆไง ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ ก่อนจบคลิปแล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกคน